สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโปเปิ้ลเข้าครัวนะคะ วันนี้จะพามาชิมนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพ อาหารเพื่อสุขภาพนั่นก็คือผักนั่นเองนะคะ และอะไรที่ทานกับผักได้นั่นก็คือน้ำพริกแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะพี่เปิ้ลนะพามาชิมเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะว่าน้ำพริกเด็ดของพี่เปิ้ลแบบนี้ อันนี้นะคะเป็นน้ำพริกอะไรนะ เป็นน้ำพริกปลาร้าหยองนะคะทำมาจากปลานิลนะ ไม่มีน้ำมันนะคะคุณลูกค้าขาสำหรับเพื่อสุขภาพใครที่แบบเป็นสายสุขภาพสาวคลีนนะคะ ตัวนี้นะ ช่วยคุณได้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมนะคะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะ คุณลูกค้าสามารถทานกับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็ไข่ต้มร้อนๆนะเลิศมากเดี๋ยวพี่เปิ้ลจะรีวิวให้ดูนะ จะมาชิมกันนะว่ามันแซ่บแค่ไหนนะคะมา
Bass in your face.
อืม อร่อยมาก
Bass in your face. Bass in your
อืม
Bass in your
อืม อร่อยมากค่ะ
Bass in your
สำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากชิมนะ ตัวนี้นะคะ น้ำพริกปลาร้าหยองนะคะ ขนาด สองร้อย กรัมนะคะ อยู่ที่ราคานะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ คุณลูกค้าขาเราก็จะมีกุนเชียงปลานะ ขนาด สามร้อย กรัมนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเช่นกันนะคะ ค่าส่ง สามสิบ บาท ใครอยากทานนะ หรือว่าใครอยากชิมนะคะ ทัก inbox พี่เปิ้ลเลยแซ่บมาก
Bass in your face.